สิ่งสำคัญนะครับในยุคนี้ที่เศรษฐกิจอาจจะดูชะลอตัวหลายๆคนอาจจะเกิดความไม่มั่นใจนะครับแล้วเราต้องเดินหน้าหรือบริหารธุรกิจอย่างไรไปคนบอกปิดไปได้เลยได้ไหมไม่ได้นะครับวันนี้เรามีธุรกิจอยู่นะครับมีพนักงานมีทีมงานอยู่มีลูกค้าที่เราต้องดูแลครับแต่วันนี้เราจะอยู่ในธุรกิจอย่างไร cash flow เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ cash flow คืออะไรครับ cash flow คือหัวใจของธุรกิจครับในการที่เราดูแลกระแสเงินสดนะครับบางทียอดขายหลอกตาเรานะครับหลอกเราว่าเรามีธุรกิจที่เติบโตขึ้นแต่ถ้าเกิดยอดขายเราเนี่ยไม่เหลือเงินเลยเช่นเราขายแล้วขาดทุนนะครับหรือบางครั้งใน cash flow เราไปจมในสต็อกนะครับ cash flow เราไปจมในลูกหนี้นะครับเราขายไปแล้วเก็บเงินไม่ได้เหล่านี้นะครับก็ทำให้เราแม้จะมีกำไรก็จริงแต่กำไรนั้นไม่จริงนะครับเพราะอะไรครับรายได้นะครับที่เก็บเงินไม่ได้เราเรียกว่าหนี้สูญนะครับสินค้าที่ขายไม่ออกนะครับเราเรียกว่าสินค้าล้าสมัยนะครับสองสามอย่างนี้เป็นตัวบั่นทอนนะครับ cash flow ของเราออกจากธุรกิจนะครับแล้วธุรกิจที่ชนะคืออะไรครับคนที่กำ cash ไว้ในมือนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เขาจะชะลอยอดขายไม่สามารถขายได้เขายังอยู่ต่อได้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับธุรกิจเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับเขาสามารถที่จะเอา cash flow ที่มีไปลงทุนได้ขยายสาขาได้ในขณะที่คนอื่นนะครับไม่สามารถที่ขยายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและบางครั้งหลายๆคนต้องมีระยะเวลาในการรอสินเชื่อแต่เขาสามารถทำได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มี cash flow ในธุรกิจไว้เนี่ยสามารถทำงานได้เร็วกว่าคนอื่น มั่นใจกว่าคนอื่น แล้วก็ที่สำคัญครับเขามีความเสี่ยงและต้นทุนที่ต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับธุรกิจอะไรนะครับที่สร้างกำไรให้เราอันนั้นคือหัวใจนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพบนะครับสิ่งที่ทำให้ธุรกิจของเราเติบโตอย่างเร็วเช่น สินค้าที่มีกำไร สินค้าที่ขายดีนะครับบริการที่มีกำไรนะครับและขายดีนะครับสองสามอย่างนี้นะครับเราต้องวิ่งในสิ่งเหล่านั้นนะครับ